กูกระทนเอาเพื่อหยังกูจะย่านบ่มีบารมีตุ่มญาติตุ่มน้ำทั่วประเทศ
จ้ะ
อันนี้
ค่ะ
กูบำเพ็ญไทยน้อยกูย่านบ่ตุ่มบ่กุมบ่หุ่มสู้แม่น
ค่ะ
บ่หุ่มบ่ริวารนี่แม่หน่อย
จ้ะปู่
กูมันต้องสมังกูต้องขังตุ่มลูกตุ่มหลานตุ่มบริวารได้กูสิไปได้บ่ได้ไปจะบ่สนใจ
ค่ะ
คือกูไปอยู่แล้วแหละแต่ละหม่อง
จ้ะ
น้ำไหลห้องหมตัวน้อยนะมึง
ค่ะ แต่พัดปู่มานี่ฝนบ่ได้เซาจักเทื่อเดะ
น้ำไหลห้องห้อยน้อยน้ำไหลห้องห้อย
ค่ะ มี FC
มี FC โทรให้ปู่ไป อั่น ขอฝนให้เพิ่นแหน่
อือ บ้านเพิ่นแล้งหลาย
บ้านเพิ่นแล้ง
เออ
ทางเรานี่เอ้ยตกว่าซั้น
บอกเลยว่า ถ้ามันไม่ห้างฟรีว่าซั่นเด้อถ้ามันเมียเขานั่นก็
อืม
ก็ใส่ค่าย
ค่ะ
ที่เคฟนี่เป็นของปูเด้อจะไปขาไปตีแม่นจูขาขาบ่ตายดอก
ค่ะ อืม
แม่นจูทุบเหยียบเปมุนไปได้ก็บ่ตาย
ค่ะ ขี้เข็บนี่เนาะปู่เนาะ
แม่นมันเป็น
แมงงอด แมงเม่าเด้ปู่
บอกเขา
มันฮอดดำเดะปู่
ของเฮาเบิด
บ่
เอ้า
บอกเขาไปพวกแม่งปอกแม่งปองตะขับบ่เป็นหยังมันขาบ่เป็นหยัง
ฆ่าไปแล้ว
อืม
เขาไปรักษามึงซื่อ
โอ
โอ้
้
ว่าแล้ว
แม่น
ตื่นเด้อปู่
บ่บอกเขา
มันมีพิษเนาะปู่ก็ย้านเนาะ
เมตัง
อืม
เมตัง
แม่นบ่ปู่อืม
เมตัง เมตังชื่อเขา
งูเด้มักเข้าไปในห้องน้ำ
อืม
เมตัง
น่ะ
เมตังเว้าซะก่อนได้คอยห้องห้องหน้าสร้างหลวงพ่อนอนอยู่นี่ก็มีพวกวิรูปเขเฝ้าหลวงพ่อตลอดอยู่นี่
จ้ะ
ไปนอนอยู่หั่นเขาก็มาเฝ้าหลวงพ่อคือเก่า
ค่ะ
จ้ะ
จ้านหลวงพ่อไปเห็นย้อนหางมาความโอ้ยมีย้อนลงมาให้หยัง
อืม
ขึ้นไปพับไว้ก็เอาขึ้นดอก
คือ อั่นกับแก้
อืม
อั่น ตายแทนปู่หั้นเนาะ
แมน
อืม
รักแท้
เนาะ
อ่ารักแท้คักแหล้วเนาะปู่จน
รักแท้แต่น้อยน้อยพู้นเนาะปู่เนาะ
รักแท้
จนกรอบเนาะ
รักแท้
อืม
อืม
ของพวกนี้เขาอยู่น้ำห้องมาตลอด
ค่ะปู่
อยู่นี่เขาก็อยู่น้ำห้องมาตลอดอะทุกสิ่งเขานั่งอยู่นี่ เขาจะมาเก็บมาเมียน มาเมียนหยังมาเมียนขนขาเขาลนหน่อย
อืม อืม
มาเลี้ยว เอา
โอ
ค่ะ
ทำเขาเอาได้ห้น่อย
อืม
เขาเก็บขนขาเขาได้ได้หน่อย
จ้ะปู่
โอ้
มึงเชื่อกูนี้หน่อยเขาทำบุญน้ำกูหน่อยก็
อืม
กับขี้เกียจกับแก่
ค่ะ
มาเลี้ยวเอาขนขากูหน่อยลน
อืม
ขนเพชรกูหน่อย เขามองอยู่หน่อยล้วนใส
ค่ะ ค่ะ
เขา
โอ้
เอาเรียกคืน
อืม
เขาเจ็บแต่ซ้ำสูนแล้ว
โอ้
ค่ะปู่ ซุมหยังก็ปู่ว่าหยังก็พ่อหยังก็รึ
พอเป๋ ๆ
พ่อเปเป
แม่น
อืม
ขี้เกียมกับแจ้ผลหน่อย
อืม
อืม
ขนกุลน
จ้ะ
อืม
ขนแข้งของขากูหน่อย เขาลงมาเรียกกิน เก็บให้
อืม
ซุมนี้เข้าไปบ่ได้ยังสิหน่อย
ค่ะ
เขาเอาซอยที่มันเบาๆได้เขา
โอ้
คืนได้
ค่ะ
จบมาอะไร
อืม
อันแต่ว่ากูบอก ดีๆ เอาตั้งกล้องแม่นแม่นบัดกูเว้าหยังทายว่าบ่เปิดเผยเลยในโลกใบนี้
อืม
กะกะสอนจะตามหาหลวงพ่อนี่ได้หน่อย
ค่ะ
มึงคอยถ้าเบิ่งว่าบ่เชื่อกูนะ
ค่ะ
จ้ะ
ยังท่อเดียวนี้เนาะหกหมกกูถือว่าบุญนะที่กูจับสูขึ้นหลังขี่หลังมาสู
ค่ะสา
สาธุ
ธุปู่
ถ้าสูลงจากสะหลังกูบ่ หนังกับหัวโปกกันอ่อนเหยาะได้หน่อย
แม่นปู่ บ่ได้เดะปู่เดะอือ
หนังกับหัวปกกันอ่อนเหยาะตายแอนแซนได้สู
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
บืนแล้วก็บืนอีก เดี๋ยวนี้มึงแห้งครับขากูบ่กลับมามึงแห้งแค้น
ค่ะ ค่ะแม่น
ขากู
จ้ะ
ปู่
บ่กลับมานี่แค้นแอกเลยมึง
อา คือมือก่ายหน้าผากอยู่เด้อปู่
จ้ะ
ศาลาผู้ข้า
จักคิดบ่
เอารถ
ค่ะปู่
มีเลี้ยงนี่แน่
แม่น เบิด
เพิ่มโทรศัพท์แน่
น้ำเออน้ำมันบ่ออกบ่แม่นบ่ปู่
แม่นอยู่ปู่
น้ำ
บัด
ค่าน้ำแน่
อืม
อืมค่าน้ำแข็งอีกปู่
เงินร้อยหนึ่งบาทเหลืออยู่นี่บาทนี่เอาเหลือแค่นี้
อืม ค่ะ
ปาดโทมันลื่นกันแท้
ค่ะ อืม
นางเลย มันต้องเวิร์กเด้หน่อย
ค่ะ
อันนี้เห็นปิดไปเลย
ค่ะ
คนกระเทิงห้องเทิงโห่บ่เคยเห็น
ค่ะ
พระวัดได้บ่
เออ
คำมาแหนโยมเห็นดอก จะเห็นหลวงพ่อมีบ่จะเห็นนะจ้า
จ้ะ
เบิ่งซ่องพรพารวยซ่อง YouTube กดเข้าไปทำไมเดี๋ยวนี้ก็เห็นตัวฉันดอก
ค่ะปู่
จ้ะ
พิมพ์บ่เปลี่ยนค่าว่าใช่ไหมโคฟนก็มีตัวหันดอกอาตมาว่า
สาธุเจ้าค่ะปู่
เงือดไหลสันดอกอาตมาว่าเอาเอาเอาจังสั้นบอกเอาจังสั้นดอกเขียนบ่เปลี่ยนหันดอก
อืม
เออ
กดสองเทียก็ต่อเต่าสามเทียเพิ่นซั่นดอกว่าใช่ไหมโคฟนสันดอก
อืม
ก็เห็นดอกหันดอก
อือ พรพารวยล่ะขึ้นรถติปู่
จ้ะ
บอกว่าแต่พรพารวยให้มันขยายขึ้นโลดดอกจะจานนั่นจานนี่เรียกล่าหาน้อยอยู่หันเบิดโยมเอ้ย
สาธุ
อาตมาว่าหัวอีกอีกน้องเรือ
ค่ะ
พูดน้องเรือออกสักวาดใส่วาดพุ่น
ค่ะ
จ้ะ
กูไปจะสุดขอบโลกรถกดประดมเอาน้ำมัน ไปแม่พาลูกไป
เออ
เขาเจียปล่อยเลยจะได้เหยียบเบรกกับคาดไว้จนลวนจนลวนจนลวนกูไม่ได้ไปแต่ขันเหล็กเขาจังเทีย
บ่ปู่
อืมรถกูดีก็อย่างเดี
ค่ะปู่
ปันดม
เออ
อะทางรวมตัวเต็มซุปเปอร์กาไปแต่ว่ารถกดปันปัดจมหาย
เออ
เออ
อืม
มันมีค่า
ค่ะปู่ ค่ะ
อืม
มึงจะลุกเพียงของเขาอย่างกระสร้างน้อย
ค่ะ
อืม
นี่
อืม
สุดยอดเลยค่ะปู่
ต่ำเสาไฟฟ้าอั่นเสาอัน เขาอันเฮ็ดกันขั้นแดงเขา
อืม
ปากทางเขาสะพานเล่นล่ำเห็นบ่
ค่ะ
ห้วยสามหลักเฮี้ยงกันเลยแล้วก็
อืม
หลักข้าวข้าวตุ้ยนี่อาญะหมุนเบิดอันหลักหันเตารถกูบ่บุ่มจักหม่องบ่รู้
นะ จะแน่นอน
อา ๆ ๆ สุดยอดเลย
บ่เชื่อกูมีหลักฐาน
แม่นบ่ปู่
บักอันตัวงึดบักอันบักมันขับรถออกมารถใหญ่กันมึงนี่ดี
บ่ปู่
อืม
กูมันบอกกูถอยทันทีมันสิมาขับรถให้กูนะขี้ตมแม่น้อย
เออ อือ
เออ
รถประเทศขี้ตมใหม่ๆแม่เทใส่มื้อนี้ฝนตกมื้อนี้แม่
ค่ะ ค่ะ
อืม
กูบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจังซั่นกูเหลียวไปที่ห้อยรถเมรถไถไปทางนี้ก็มีแต่รถไถทางนี้ก็กลางกับรถไถแล้วเบิดปัญญาแล้วกู
บู๊เลย
กูก็ถอยให้มันหน่อย
ค่ะ อืม
เสาอันปูนซีเมนต์หักสามท่อนแล้วสามหลักหน่อยเติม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 แล้วกูถอยเกียร์หลังเนี่ยมุนเบิดรถกูว่ากูดับเองนะรถน่ะ
บ่
กูก็ไม่สนใจ
ค่ะ
กูก็ตั้งลำกูก็หัก แอบไปมัน มันพอมันวิทย์ได้ก็แล่นไปพระกระเด็น
อืม
กูก็ตั้งอาดีเดินนาเกียร์นากูก็ค่อยไปร้องเพลงไปบ่ให้เบิ่งมาเด้
ค่ะ
รถบ่สนใจลักเลี้ยวเบิ่งกระจกหลังนะโตหักสามหลักไปยายอย่างเงี้ยไปฟ้าไปหัวมันกูไปฮอดสะพานเล่นแล้วมันบอยวัดน่ะ
ค่ะ
น้อย
เออ
โอ้รู้บ่เบิ่งท้ายรถกูก็ได้มันตาแตกบ่บ่บุ่มจักกัน
เออสุดยอดเลยค่ะปู่
นี่คือกูเงิด
ค่ะ มันเงิดจั่งใดเนาะปู่ ปกติรถเก๋งนี่มันบ่รอดเดะปู่ ทางมุ่น
บุญแท้น่ะปู่
อืม
ตามมองไหนบ่ตามไฟท้ายมันซ้ำนั่นนะเนาะ
อืม
ตามข้างนี้ไม่น้อยข้างซ้ายนี้ไม่น้อย
อืมจ้ะ อา
ปัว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 ฮึกูเลี้ยวไปเบิ่งจกกระจกเสาปูที่มีนี่พ่อกู เบิดรถกู ฟังดังโป๊ะป้าโป๊ะป้ามันต่ำหน่อย
ค่ะ
อืม
แต่ว่ารถกูมันบ่ดังคือจัง ไฟเบิร์ดต่ำปูนซีเมนต์นิดหน่อย
อืม
อืม
มันคือจังมีอันแข็งแข็งๆ
กัก ๆ บ่ล่ะติบ่
กั้งเป้าโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปเลยไปหน่อย
อืม ค่ะ
อืม
กูไปฮอดเบิ่งโอ้ยอีแม่เป็นจังไดน้อไปเบิ่ง
อืม
บ่มีเปรี้ยวจักหมองกูเงิดหัวแต่ป้าสาธุอีแม่ว่า
ค่ะ
ป้าบักลาไปสิได้แม่เอ้ยจะไปเร็วบักลาบ่กล้าไปแข้งเด้
เออ
บอกให้อยู่ก็อยู่ได้แม่บักลา <laughs> สุขุไปเบิ่งกู
บ่
สูเห็นหัวลอกกูสู
บ่ เสียดายถือกล้องนำก้นแหน่เนาะปู่
ปู่
ไปเบิ่ง
ไปนำแหน่เด้อจ้ะ
พู้นน่ะ
ไปดับกลางหม้อวันนี้น้อยรถกูน้อยหม้อสูงไม่นี่ไปอำเภอท่าเรือนี่
มื้อหน้า
ค่ะ
เออ
จบ กู
อืม
มันบ่ตู้ลงบ่ปู่
แม่งหัวมันเดี้ยงไปพุ่นได้หน่อย
บ่
แม่งกูยุ่งสิไม่หน่อย เอาแล้วบานกูท่านเลยแม่สุกรถบักหลาไว้เด้อพ่อพี่น้องป้องไปสุกรถบักหลาที่เปลี่ยนเกียร์แล้วเนาะเปลี่ยนเกียร์สุดๆเข้ามามันเหยียบขาดมันคันเร่งมันบ่
ค่ะ
มันก็ต้องไหลอยู่แล้วมันบ่ โอ้ยก็ฟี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 ปล่อยขี้บาทเดียว พุ่งไปเต้นจุดไปพุ่นนั่นมึงจะล้วนบันเนี่ยว่า โอ้ปล่อยขาดแห้งเต้นด้วยรถ
บ่ค่ะปู่ เต้นน่ะ
เต้น กูดีใจว่าทำมันเต้นไปไหมเต้นแต่ว่าตีนกูพอดี ไปถึกพอดีจังหวะมันแล่นได้เห็นไหมเหลือขึ้นหลังแม่งอัน บักสิบล้อพ่วงมันเบิ่งหัวว่ามันจอดเบิ่งเลยดิมันจอดเบิ่งเลยมันจานรถเท่าไหร่ไม่น้อยมันมาหลังมันมันมันก็เบิ่งตั้งหลักคือกันมันเปิดไฟบับหมับหมับหมับเนาะใจเดียวเจ้าน้องพอเอามือโบกมือรถ
จ้ะ
ตีไฟฟ้าหมากเลยเกิกเลยปีแดงยาแมนกูบ่ฮู้เขาว่าไฟฟ้าหมากเลยกดเลยกูก็เลยพับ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 อยู่
ตก ตก ตกลงไปแบบ ไปแบบไปซื่อ ๆ แม่นบ่นี่ปู่
อืม
โดดเลยบ่ปู่
อืม
อืม
กูเปิดไฟพาหมากลงทีบแล้วกูเบิดมือเลยเหมือนไฟพาหมาก
อย่าจื้อติปู่
กูฮู้จักไฟพาหมากไฟสุกเสริญกันร้านซ่อมอยู่บ้านคำย่างน้อยนี่
ค่ะ
ตรงกลางบอกกูบอกอ้วน
ค่ะ เออ
ปูแล้วแต่ซากดไฟพาหมากแล้วปูสายอย่างเดียวมันว่า
อือเออให้เขาแซงเลยปู่
กูก็จำเลยทหารมันก็ม้วนไปเลยกูเลยภาพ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 พอลงเห็นพอลงหัว
อืม ผู้ใดสิแซงก็แซงโลด
ไฟหนาไฟหนาไฟหนาแล้วพอลงมาไฟหนายังไงมันอ่อนซ่อนกูเลยมันจะแซงแซงกูเลย
ค่ะ
กูบ่สน
ค่ะ
ร้องเพลงไปเลยก็จอดจอดนะค่าจอดนะค่า
อืม
หมดช่องกูว่ามันพวกจัดรายการทีวีที่มาเช้านี่
ค่ะ อืม
คนงามงามๆหน้าตาภูมิฐาน
ค่ะ ค่ะ
จอดหลวงพ่อจอดอยู่บ้านนั้นไปก็ขายหน่อไม้เนี่ยผู้เงินบ่นี่
ค่ะ
ซื้อหน่อไม้มาก็ขายหน่อไม้หลายๆนี่
อ้อ
นี่ขอถ่ายรูปรถเฮา
ๆ ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายวิดีโอคนได้น้อยสองคน
ค่ะ เออ
อืมมากขอสัมภาษณ์นะจ้านมัสการค่ะว่าคือพวกตัวนี้ห้วย
ค่ะปู่
กูละว่าคือมาเปียกนะว่างไหนล่ะโยมดอกขอสัมภาษณ์นะรถอันคือเฮ็ดจังซี่ครับ มีอิหยังมีอิหยังอยู่บ่ค่าว่า มีความในบ่วันนี้รถรถละครแห่งโลกทิพย์โยมให้ดอก
ค่ะ ค่ะ
อืม
บ่ปากเลยแก
ค่ะ
ถ่ายเบิดอ้อมเบิดถ่ายฮอดจ้องหมายเลขรถเฮากันสิล่ะเอ้า.